อ่าค่ะวันนี้ค่ะพี่ก้องเป็นไงบ้างคะบวงสรวง
ค่ะวันนี้ก็ขอใครที่มาร่วมก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จด้วยกันนะคะรวยๆด้วยกันนะคะทีมนักข่าวแล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์นะคะละครเรื่องนับสิบจะจูบนะคะซินซีรีส์นะคะซึ่งร่วมกัน3บริษัทของพี่ก้องกับพี่คิงแล้วก็น้องบอสนะคะก็ร่วมกัน3บริษัทก็ฝากข่าวสัมพันธ์ด้วย
ค่ะ อืม
วันนี้ก็ดีค่ะอากาศปลอดโปร่งนะคะดูแล้วก็คงจะต้องแจ่มใสแน่นอน
ค่ะ ทำไมถึงแบบเป็นเรื่องนี้คะที่เลือกมาแบบสำหรับเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทางพี่ก้องพี่คิง
ให้พี่คิงก่อนเลยค่ะ
อ๋อครับ คือจริงๆมันเป็นเรื่องซึ่งแบบว่าน่ารักดีครับแล้วก็ story มันก็จะเป็นแบบว่า behind the scene เบื้องหลัง คนทำหนังวายอีกทีหนึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องแบบว่าแนวนิสิตนักศึกษาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของคนทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็จะได้ถ่ายทอดได้หลายมุมมองเนาะมุมมองคนเบื้องหลังด้วยคนเบื้องหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รับรองว่ามีฟินมีจิ้นมีทุกครบทุกรสครับ
ค่ะแล้วก็ลองถามผู้กำกับไหมคะว่าทำไมถึงเลือกเรื่องนี้
โอเคครับอ๋อก็อย่างที่พี่คิงบอกแหละครับก็คือต้องถือไหมฮะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเนอะโอเค ก็อย่างที่บอกพี่คิงบอกแหละครับว่ามันจะมีแบบเรื่องราวเกี่ยวกับมันจะโตขึ้นนะฮะแบบว่ามีเรื่องพล็อตมันจะเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับวงการวายซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือแบบมีความแบบคู่วายเป็นยังไงแฟนคลับเป็นยังไงหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็อยาก จะบอกกล่าวอะไรอย่างงี้มากกว่าอยากจะบอกกล่าวผ่านซีรีส์เรื่องนี้ว่าให้คนดูแบบว่าเออรู้ว่าวงการนี้มันเป็นยังไงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะแบบว่า มีเรื่องราวสนุกๆมีเรื่องราวจิ้นๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยครบรสประมาณหนึ่งมีดราม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าคน ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็จะได้ไปครบรสเลยแล้วก็มีพล็อตที่น่าสนใจเราก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากจะ บอกกล่าวตรงนี้ให้กับคนดูอะไรเงี้ยครับนะ
ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นซีรีส์วายหยิบยกแบบการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบยากแล้วมันจะแบบว่าเข้าถึงผู้ชมได้แบบมากเท่ากับการที่แบบเป็นวัยนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ อืมจริงๆแล้ว จริงๆมองว่ามันตอบโจทย์ในหลายๆแง่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากถึงแม้ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งความแบบ ความสนุกแบบหวานๆหรือคู่พระนายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังคงมีแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าอยากที่จะก้าวออกมาจาก safe zone ของตัวเองประมาณหนึ่งว่าแบบว่าเรื่องจากเรื่องที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าเป็นมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเครอบนี้เราอยากมีอะไรใหม่ๆให้กับ ซีรีส์วายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ที่ก้าวจากตรงนั้นมาแล้วก็รู้สึกว่าถ้าคนได้ดูก็จะ get อะไรมากขึ้นจริงๆก็อาจจะอ๋อมันเป็นอย่างงี้เหรอหรืออ๋อเออมันไม่เคยรู้มานะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าได้ทำความเข้าใจมันก็จะ get กับมันประมาณหนึ่งว่าเฮ้ยวงการนี้มันเป็นอะไรยังไงซึ่งมันก็จะมีความสนุกในแบบที่มันควรจะเป็นอยู่เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
นักแสดงทำไมถึงลงตัวที่น้องสองคนคะน้องเก้าน้องอัพ
ไปก่อน
ค่ะก็จริงๆก็มีการ casting มาเยอะนะคะโดยที่น้องบอสผู้กำกับนะคะแล้วก็น้องบอสแล้วก็ผู้กำกับเองแล้วก็พี่คิงนะคะก็เลือกกันมาหลายท่านนะคะก็มีการ casting เยอะนะพี่คิงเนาะ
ครับ
ก็ดูในแง่ของ นักการแสดงกันที่เล่นแล้วเคมีเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาตกลงที่คู่นี้ก็คือน้องก้าวกับน้องอัพ นะคะอันนี้พี่กีพูดถึงการแสดงว่าทำไมถึงเลือกสองคนว่า acting ยังไงบ้างคะพี่
เอาง่ายๆก็คือเคมีดีมากครับ
อันนี้ผู้จัดยืนยันด้วยเลย
ค่ะ น่ารักมากเพราะว่า เลือกมาเยอะนะคะ แล้วพอได้ดูจากการตัดต่อเทป pilot แล้วก็ เลือกบอกว่ามันละมุนนะคะ มันละมุนแล้วก็มันก็ดีมากอะไรเงี้ยก็ควรจะต้องลองชมกันดูนะคะว่ามันเป็นยังไง
feel good ด้วยครับ
ถามความรู้สึกพระเอกกับนายเอกหน่อยค่ะ
ลูกเอาเลยลูก
ครับ
ระวัง
ช่วยดีโอเค
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็เก้านพเก้านะครับรับบทเป็นนับสิบครับ
ครับผมอัพภูมิพัฒน์นะครับรับบทเป็นจีนครับ
เป็นไงบ้างคะแบบมาเจอกันครั้งแรกเรื่องนี้
ดีครับดีครับก็เป็นคนที่เก่งฮะก็หวังว่าเราจะได้อะไรหลายอย่างจากเรื่องนี้ด้วยไม่มากก็น้อยครับ
เห็นว่าได้ไปเวิร์กช็อปร่วมกันมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับผมได้เรียนรู้ตัวเองอีกเยอะมากๆได้เรียนรู้กันและกันอีกเยอะมากๆครับแล้วบอกเลยว่าทุกคนเก่งทุกคนจริงๆครับ
ครับ
น้องๆคนนี้เก่งนะคะ
ขอบคุณครับ
มีใคร
ครับพี่โซ่
อะไร
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู
ไปกันเลย
สวัสดีครับเคนพรัญยูครับรับบทตั้มครับ
สวัสดีค่ะซอโซ่ค่ะรับบททิฟฟี่ค่ะ
ชื่อฟองเอาได้ค่ะชื่อฟองพาพินีนะคะเป็นรับบทเป็นพี่บัวค่ะเป็นบก.รู้สึกดีจังเลยค่ะอยู่ท่ามกลางเด็ก
ๆพี่บูธ เรียงอะไรกันเลย
ผม
ได้
บรูซนะครับรับบทเป็น
เอาไม้
เอามาช่วยถือ
อีกรอบ
ไม่ไปไม่ครบ
อ๋อบรูซนะครับรับบทเป็นเอ๋ยครับ
ครับ
ครับผมแชปครับรับบทเป็นสายหมอกครับผม โอ้โห
ถือให้เลย
เคนจิครับรับบทเป็นหินครับผมยังไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบทเยี่ยมมาก
โอเคเดี๋ยวให้ฝากก่อนเลยก็ได้ค่ะว่าทำไมแบบต้องรอดูเรื่องนี้
ทำไมถึงต้องรอดูเรื่องนี้ล่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทุกคนนักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆครับผมแล้วก็ ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ครบรสเนาะหลากหลายอารมณ์มากมีทั้งดราม่ามีทั้ง comedy อะไรก็เป็น เราก็เป็นแบบว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีใครอยากจะฝากอะไรอีกไหม
เอาฝากด้วยไหม
อ่ะ ก็อย่างที่ผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดบอกไปนะครับว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะฉีกเนาะแบบมันเป็นเรื่องของการทำงานละเป็นเรื่องของเบื้องหลังของซีรีส์วายละ ก็ อย่างตัวผมเองพอได้อ่านบทได้ดู รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามุมมองของเขาด้วยมุมมองของเรื่องเรื่องนี้ด้วยนะฮะก็อยากจะฝากไว้จริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะฮะกับเรื่องนี้นะครับนับสิบจะจูบครับ